คาราวานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน Lot20 กระทรวงพาณิชย์ปล่อยคาราวานรถโมบายคาราวานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน Lot20 นำโดยนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะเพื่อนำสินค้าอุปโภคและบริโภคไปจำหน่ายให้กับประชาชนได้ซื้อในราคาประหยัดเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนโดยโครงการนี้คาดว่าจะมีสินค้ามูลค่าซื้อขายในตลาดหมุนเวียนไม่น้อยกว่า 1,000 ล้านบาทและสามารถช่วยลดภาระค่าครองชีพของประชาชนไม่น้อยกว่า 300 ล้านบาทใกล้ที่ไหนซื้อได้ที่นั่นในเขตกรุงเทพมหานครจำนวน 100 จุดค่ะแบ่งเป็นรถโมบาย 25 คันและจุดจำหน่าย 75 จุดต่างจังหวัดทั่วประเทศอีก 600 จุดซึ่งทยอยเปิดให้บริการจังหวัดละ 8 จุดระยะเวลา 60 วันเริ่มในเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป
ค่ะ แม้จะจัดคาราวานสินค้าแต่ตอนนี้มาม่าไข่ไก่ก็ยังจ่อปรับราคาขึ้นเรื่อยๆอะค่ะท่าน
สำหรับไข่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เพราะถ้าหน้าร้อน ไข่ ไก่เนี่ยไข่น้อยราคามันก็สูงขึ้นพอถึงบางช่วงไข่ออกเยอะ ใช้เวลาแค่เดือนครึ่งเดือนหรือ2เดือนเนี่ยราคาก็จะเปลี่ยนแปลงก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเนี่ยนะครับราคาไข่ก็ปรับลดลงเกษตรกรก็เริ่มรู้สึกว่าเดือดร้อนแต่ตอนนี้ก็ปรับเพิ่มสูงขึ้นซึ่งมันก็เป็นไปตามสถานการณ์แต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ก็จะดูแลโดยใกล้ชิดนะครับเช่นมีช่วงหนึ่งที่ไข่ราคาสูงขึ้นมากเพราะว่าขาดตลาดอันนั้นเราก็ห้ามส่งออกแต่ว่าพอห้ามส่งออกได้ไม่กี่วันเนี่ยเราก็ปรับเข้าสถานการณ์ปกติเพราะไข่ในประเทศไทยเนี่ยมันปรับตัวได้เร็วมากพอสมควรอันนี้ก็เหมือนกันช่วงขึ้นช่วงลงแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าราคาเมื่อเทียบกับอดีตหลายปีที่ผ่านมายังอยู่ในช่วงกลางๆ ไม่ได้แปลว่าไข่ประยุทธ์เนี่ย <laughs> หรือนายกเนี่ยจะราคาสูงที่สุดไม่ใช่หรอกครับ ตอนนี้ก็ฟองหนึ่งก็3 บาทกว่าๆนิดๆแล้วก็มันมีปรับขึ้นปรับลงหน้าฟาร์มเนี่ยตามสถานการณ์ ของฤดูกาลด้วยแล้วก็ปริมาณไข่แต่ละวันด้วยเพราะว่าวันหนึ่งก็ไข่ไก่ก็ออกประมาณ40 39 40 41 ล้านฟองโดยประมาณอยู่อย่างเนี้ยนะครับ
แล้วตอนนี้มีใครขอปรับราคาสินค้า
ก็มีครับอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ก็ขอมาปีกว่าแล้ว แล้วก็ขอขึ้นซองละ2 บาทจาก6 บาทเป็น8 บาทแต่กระทรวงพาณิชย์ก็พยายามที่จะตรึงราคาอยู่ แล้วก็พยายามที่จะดู ว่าต้นทุนมันปรับสูงขึ้นไปแค่ไหนตอนนี้ก็มอบอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับ ที่จะไปช่วยดูแลลึกในรายละเอียดก็เรียนว่าเห็นใจทั้งผู้บริโภคแล้วก็เห็นใจทั้ง ผู้ผลิตครับว่ามันก็ตึงมากๆแล้วเพราะต้นทุนมันก็สูงขึ้นจริงแต่ว่าขอปรับมาซองละ2 บาทนี่มันจะมากเกินไปหรือเปล่ามันจะเป็นภาระกับผู้บริโภคจนเกินสมควรไหมอันนี้คือสิ่งที่กรมการค้าภายในก็ต้องไปใช้ดุลพินิจให้ชัดเจนตามหลักวิชาการ ตามนโยบายที่ผมมอบไปก็คือว่าให้ ปรับจากต้นทุนที่เป็นจริงลงลึกในการวิเคราะห์รายละเอียด ไม่ใช่ว่า เหมารวมตัวเลขรวมๆแล้วก็เจรจากันเหมือนการเจรจาซื้อขายทั่วไปไม่ได้ครับเพราะมันเป็น เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของผู้บริโภคจำนวนมากก็ให้ไปดูครับว่า2 บาทนี่มันขึ้นไปแล้วมันเกินสมควรหรือเปล่าหรือถ้าจำเป็นต้องปรับเพราะต้นทุนมันสูงขึ้นจริงอันนี้พิสูจน์แล้วเพราะไปดูตัวเลขเบื้องต้นนะครับมันควรจะแค่ไหนให้ผู้บริโภครับภาระน้อยที่สุดแล้วผู้ประกอบการก็ยังอยู่ได้ไม่ขาดทุนจนเลิกผลิตเพราะถ้าเลิกผลิตเมื่อไหร่มันก็กระทบผู้บริโภคอีกทีนี้แทนที่จะมีปัญหาข้อเดียวคือ บะหมี่แพงหรือว่าไม่มีขึ้นราคากลายเป็นบะหมี่ไม่มีผู้บริโภคไม่มีของบริโภคมันก็จะเป็นปัญหาของขาดตลาดอีกก็ต้องดูความเหมาะสม
อนุญาตให้รายไหนปรับราคาขึ้นไปบ้างไหมคะ
ไข่ไก่นี่ยังไม่ได้เกินโครงสร้างของราคาครับยังอยู่ที่3 บาทกว่าๆโครงสร้างราคาก็ยังสูงกว่านั่นแต่ยังขายต่ำกว่าราคาตามโครงสร้างต่ำกว่าราคาตามต้นทุนอยู่ครับ ในปัจจุบันเพราะว่ามีการสำรวจตลาดทุกวันครับ ว่า แต่ละวันเนี่ยไข่ไก่สำรวจเฉลี่ยทั่วประเทศแล้วมันเป็นเท่าไหร่ ไม่ใช่ดูตลาดใดตลาดหนึ่งแล้วมาสรุปเอาทั่วประเทศ มีคนออกไปสำรวจ 400-500 คนทั่วประเทศทุกวัน แล้วก็ส่งรายงานมาแล้วก็กรมการค้าภายในเขาก็ไปสรุปเป็นตัวเลขทางสถิตินะครับ